ครับเรียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะแล้วก็ ตำรวจทุกท่านครับขณะนี้สถานการณ์ โควิด -19 เนี่ยระบาดทั่วโลกรุนแรงนะฮะ 300,000 กว่ารายระบาดในทั่วโลกเนี่ยนะฮะ แล้วก็บางประเทศเนี่ย ตายวันละ 400-500 คน นะครับ และขณะนี้ ได้มีการ ล็อกดาวน์ที่กรุงเทพก็จะมีคนที่พิษณุโลกเนี่ยที่ไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยกลับมาจำนวนมาก รวมทั้งคนที่ไปต่างประเทศทั้งอิตาลีทั้งอิหร่านเกาหลีใต้และจีนนะฮะ รวมทั้งอีก 11 ประเทศนะครับซึ่งเราดำเนินการกักอยู่ขณะนี้นะครับเราดูแลเขาอยู่ขณะนี้ เพราะฉะนั้นขณะนี้สถานการณ์ไม่ปกติครับ สงครามไวรัสเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ใครบ้าง และมันเนี่ย สามารถอยู่ในร่างกายเราได้แล้วไม่แสดงอาการ นะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้ เราจะต้องใส่หน้ากาก ทุกคนครับ ไม่เว้นแต่ประชาชนของเราทุกคนในพิษโลกต้องใส่หน้ากากอนามัย นะครับ การเข้าไปในสถานที่แออัดนะฮะสังสรรค์งานบวชงานแต่งงานศพงานสังคมต่างๆเนี่ย เราต้องงดนะฮะ ผมได้บอกแล้วว่าเราอาจจะต้องทำบอกหมายเลขโทรศัพท์มาก็ทำออนไลน์ไปนะครับหรือถ้าจะต้องไปจริงๆก็ไปญาติสนิทมิตรสหายนะ แล้วก็ขณะนี้ประชาชนของเราที่เราผู้ว่าได้ขับรถผ่านๆเนี่ย นะที่นำเอาหน้ากากอนามัยไปแจกเนี่ย ก็มีหลายคนที่ยังไม่ใส่ ยังไม่ตระหนักนะฮะตอนนี้เรากำลังทำสปอร์ต ที่จะออกอากาศนะฮะ แล้วให้โฆษณาไปทั่วเมืองทั้ง9อำเภอนะฮะ ในขณะนี้นะนายอำเภอ นะที่จัดระเบียบสังคมไม่ว่าตำรวจทหารในพื้นที่นะครับ สาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลรพสต นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรกำนันผู้ช่วย นะฮะอปพล จิตอาสานะครับ ได้ทำการสแกนพื้นที่นะครับเพื่อที่จะ ควบคุมดูแล พี่น้องของเรานะครอบครัวของเราที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครนะครับ ให้อยู่ในบริเวณบ้าน 14 วัน นะครับแล้วก็เราจะ ทำรายงานทุกวันนะจะมีรายงานว่าขณะนี้เรามาเท่าไหร่แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะทราบว่า มีเท่าไหร่นะ ให้ท่านติดตามทาง Facebook ของผู้ว่าการจังหวัดซึ่งขณะนี้ได้ออกนะฮะอากาศแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนทุกวันและตอบทุกคำถามนะครับ ขอให้พวกเรา ได้ แจ้งเตือนประชาชนนะเราเป็นสายตรวจที่ไปตามที่จุดต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าให้สวมใส่หน้ากากนะฮะ ให้อยู่ที่บ้านนะฮะ ทางเดียวที่จังหวัดพิษณุโลกและประเทศไทย จะรอดจากสงครามไวรัส โควิด -19 ได้ มีแสงสว่าง ปลายอุโมงค์เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น คือการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ อย่างอื่นไม่มี มีอย่างนี้อย่างเดียวที่เราจะหลุดรอดได้ เราจะปลอดภัยได้ ขอความกรุณาพวกเราทุกคนได้นำสารของผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ไปแจ้งนะฮะไปบอกกับญาติพี่น้องนะ กับประชาชนของเรานะที่สัญจรไปมาเดินทางอยู่ ในขณะที่เราเป็น ชุดจัดระเบียบสังคมการดูแลความสงบเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยของประชาชนครับ และในวันนี้นะครับผู้ว่าการจังหวัด พร้อมด้วยพระครูประภัสสรสันติคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดจันทร์ตะวันตกนะครับซึ่งเราได้ รวมพลังกัน นะโดยไม่ใช่งบประมาณของทางราชการ ในการผลิตหน้ากากนะเราจะผลิตให้ได้มากที่สุด ขณะนี้เราก็ยังไม่ได้หยุดผลิตเลยนะฮะตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมเป็นต้นมานะ เราได้นำไปแจกที่ตลาดบ้านคลองนะ ตลาด ที่ตลาดใต้ นะครับ แล้ววันนี้ก็แจก รถแท็กซี่รถตุ๊กตุ๊กรถสามล้อแล้วก็แผงลอยต่างๆนะฮะ และเดี๋ยว 4:30 น.นี้จะไปที่ตลาดปากแรดนะครับ ก็ขอให้พวกเรา ได้ ตระหนักเดี๋ยวนี้เลยว่า เราเข้าสู่ภาวะสงครามแล้ว เรากำลังรบกับไวรัสโควิด -19 บางประเทศขณะนี้ตายวันละ 400 500 วันนี้ยอดของเราพุ่งขึ้นมา 700 แล้ว นะท่านเห็นไหมเมื่อก่อน 53 60 ตายหนึ่ง เดี๋ยวนี้ 700 แล้วนะครับ และคาดว่าอีกไม่กี่วันเราคาดว่าพอกราฟมันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้มันจะพุ่งขึ้น เราก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้ ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ให้ท่านไปดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็บอกกล่าวต่อไปครับ ครับอันนี้ก็ได้เวลาสมควรก็จะขอแจกหน้ากากให้แจกทุกคนนะว่ามีตัวแทนมารับ ตัวแทนนะครับมาให้
ทุกคนนะ
ครับ
ขึ้นมา
ท่านอาจารย์
กลับหลัง ถ่ายรูปข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วตัวถอยมาชิดหน่อยต่อแถวเลยถอยหลังถอยชิดฟุตบาทเลย เถิบมาเถิบมาค่อยเถิบมาแถวหน้า เถิบหน่อยเถิบมาหน่อย ถอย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 ลงไปแล้วครับ